มีไหมครับ โอ้โห มีครับผมมีครับผม โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วครับ ต้องพาขึ้นบนฝั่งนะครับแบบนี้นะ เบ็ดโยกเลยครับ ช่อนใหญ่เลยครับช่อนใหญ่เลยครับ ครับสวัสดีครับผม ครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันต่อนะครับผม วันนี้ผมจะพามาปักเบ็ดปลาช่อนกันต่อนะครับ เหยื่อที่ว่าผมใช้วันนี้ก็จะเป็น เนื้อไก่สดนะครับผมนี่ครับ เหยื่อแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ผมว่าจะใส่ ประมาณสัก40คันนะครับผม ก็หมายเดิมๆนะครับหมายแถวบ้านนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมจะใส่ให้ ท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆนาๆแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับได้ชมกัน กลางวันนะครับผม นี่ครับไก่นะครับ ผมหั่นมาเรียบร้อยนะครับผม ก็หั่นมาก็ชิ้นนี่ครับ ประมาณนี้ นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมออกมาที่หมาย ก็ประมาณ9โมงนะครับก็จะใส่ทิ้งไว้ก็ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับผมก็ค่อยมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ก็คือออกล่าปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ให้ดูกลางวันนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลุ้นกลางวันกันอีกรอบ นะครับถ้าว่าได้ตัวไม่ได้ตัวยังไงก็ค่อยลุ้น ตอนเช้ากันอีกรอบครับผม ไปใส่กันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งหมดก็ 40 คันพอดีนะครับผมก็ไก่ก็ยังเหลือนะครับ เผื่อว่า เอามาดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงครับผมประมาณสักบ่าย 2หรือว่าบ่าย 3นะครับ ค่อยมาลุ้นกันนะครับผม จะมาหรือเปล่านะครับ ครับสวัสดีกันอีกรอบนะครับผม ครับก็ได้เวลา มาลุ้นเบ็ดกันแล้วนะครับ ที่ว่าผมใส่กับเหยื่อ ไก่สดนะครับ เนื้อไก่สดก็ใส่ไว้ทั้งหมดก็ 40 หลัง 40 คันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยครับผม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ใส่ไว้กลางวันครับ ครับลุ้นคันแรกกันก่อนนะครับนี่ครับคันแรกนะครับของหมาย นี้นะครับ ก็ผมใส่ไว้ทั้งหมดก็ 3-4 ไม้นะครับ คันแรกครับ มีลุ้นหรือเปล่านะครับ เหยื่อยังมีนะครับ เหยื่อมีก็ ตั้งไว้ต่อนะครับ ค่อยมาลุ้นกัน พรุ่งนี้เช้านะ ก็มาลุ้นกันต่อคันนี้นะครับ รอยดึงนะครับ โอ้มีครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ปลาอะไรนะ โอ้ปลาไหลครับผม ปลาไหลกินเนื้อไก่ด้วยนะ นี่ครับปลาไหลครับผม ตายแล้วครับ ครับ แต้มแรกนะครับปลาไหลครับ นี่ครับผมแต้มแรกนะ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับเพราะว่ามันกลืนนะครับ ลุ้นกันต่อคันนี้นะ คันนี้ผมเจอรูปลาไหลนะครับแล้วก็ผมก็เอาตั้งไว้ปากรูนะครับ ไม่ติดครับผม เดี๋ยวจะเอาใส่ไว้ใหม่นะครับก็เดี๋ยว ดูเบ็ดเสร็จเดี๋ยวค่อยเวียนมาดูอีกสักรอบนะครับ พอดีเจอรูปลาไหลพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้ำแห้งกว่านี้นะครับเดี๋ยวพามา ตกปลาไหลกันนะครับหาดูปลาไหลนะ เดี๋ยวเราค่อยเวียนมาดูอีกสักรอบนะครับ ก็มาลุ้น หมายนี้กันต่อนะครับหมายป่าบอนนานะครับผม ลุ้นกันเลยครับ หมายนี้ก็ ผมใส่ไว้5 คันนะครับ5 คัน5 หลังนะ ยังมีนะครับ ก็คันไหนที่ว่า ไม่มีดึงไม่อะไรผมก็ไม่มีดึงแล้วก็ไม่มีลุ้นนะครับผมก็จะไม่ยกนะครับ คันนี้เห็นนิ่งนะ น่าจะเหยื่อมีนะ ไปลุ้นคัน อื่นกันต่อครับผม คันนี้เห็นสายตึงนะครับ ติดไหมครับ สายตึงครับผม เห็นสายตึงนะครับ มีไหมครับ โอ้โห มีครับผมมีครับผม โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วครับ เดือหน้าอกไก่ครับ ต้องพาขึ้นบนฝั่งนะครับแบบนี้นะ เบ็ดโยกเลยครับ ช่อนใหญ่เลยครับช่อนใหญ่เลยครับ ลากขึ้นบนฝั่งเลยนะครับ ไซโลอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ ครับสุดยอดเลยครับ ไซโลเลยครับ อย่างใหญ่นะครับ นี่ครับผม ใส่โลเลยครับ ผมว่าน่าจะโลกว่านะครับตัวนี้นะ นี่ครับ ใส่กลางวันนะครับ ยอดเลยครับ ก็ไม่ผิดหวังแล้วนะครับ ได้ตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่เดิมต่อนะครับ ต่อไปกันครับผม คันนี้เห็นนิ่งนะ ก็จะ ลงไปยกคันที่ว่า มันมีลุ้นนะครับมีลุ้นมีดึงนะ คันนี้ก็ นิ่งครับ นะครับก็มาลุ้นหมายนี้กันนะครับ หมายนี้ก็ผมใส่ไว้10 กว่าคันนะครับ เดี๋ยวยังมีครับ เอาเบ็ดขวดนะครับมาผูกเป็นเบ็ดคันนะ เดี๋ยวหมดครับผม โรยลากครับผม ไปติดไม้นะ เหยื่อหมดครับ น่าจะเป็น ลูกปลานะครับ ก็เกี่ยวไว้ใหม่นะครับค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะ แต่ถ้าว่ากลางคืนว่างผมก็จะพามาดูกลางคืนนะ แต่ <laughs> น่าจะไม่ว่างนะครับเพราะว่าผมทำงานนะครับกลางคืน นะครับก็ไม้นี้เหยื่อหมดเกือบทุก หลังเลยนะครับ สงสัยลูกปลามันตอดนะครับเพราะว่าลูกปลามันเยอะนะครับไม้นี้ครับผม ก็ลุ้นกันต่อครับผมยังมีอีกประมาณ5-6 คันนะครับ5-6 คัน5-6 หลังครับผม คันนี้ครับ น่าจะเหยื่อมีนะครับ มีอีกครับผม ยอดจิกครับ จะได้เพิ่มหรือเปล่านะ นะครับก็ลุ้นหลังสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายนะของไม้นี้นะ ก็ไม่ใช่ว่าของไม้นี้นะครับหมดแล้วนะครับผม ทั้งหมด40คันนะ เหลือนิดเดียวเลยครับเหยื่อ ครับเดี๋ยวก็ไปลุ้น คันที่ว่าผมใส่ไว้ ในรูปลาไหลนะครับผม อีกคันหนึ่งนะครับ ก็หมายที่ว่าได้ปลาไหลไปตัวแรกนะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับที่ว่า ตกปลาไหลนะครับ ในรูนะครับ ครับก็มาลุ้นกันนะครับ มันกินเข้าไปหรือยังนะ เห็นสายมันหย่อนนะครับน่าจะยังครับผม ยังครับผม ครับเหยื่อยังมีนะ เอาใส่ไปใหม่นะ ครับ ก็สำหรับใส่เบ็ดปลาช่อนวันนี้นะครับ ก็ลากันก่อนนะครับผม ก็วันนี้ก็หมานอีกแล้วนะครับผม ได้ปลาช่อนอย่างใหญ่เลยนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ปลาไหลอีกหนึ่งตัวครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายผลงานให้ดูที่บ้านนะครับ เพราะว่าผมใส่ <laughs> กระสอบแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจับก็เดี๋ยวหลุดไปอีกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็จะไปชั่งให้ดูนะครับที่บ้านนะครับ ว่าปลาช่อนตัวนี้นะครับ กี่กิโลนะครับ แต่ผมว่าน่าจะกิโลกว่าๆ นะครับผม หมานๆ เลยนะครับ ก็เนื้อไก่นะครับ ผมซื้อมาก็ 20 บาทครับผม ซื้อมาขีดหนึ่งนะครับ 20 บาท ก็ใส่ทั้งหมดก็ 40 หลัง 40 คัน ก็ใส่กลางวันนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เวลานะครับที่ผมใส่ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มก็ถือว่าก็คุ้มแล้วนะครับผม กับซื้อมา 20 บาท แล้วก็ผมก็ยังใส่ไว้ต่อนะครับ เหยื่อนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับ พรุ่งนี้เช้าอีกรอบครับผม นะครับ วันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆ กันด้วยนะครับ กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวก็ไปดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับ ปลาช่อนตัวนี้ครับผม ครับ ก็มาดูผลงานกันนะครับผม นี่ครับ ที่ได้นะครับ นี่ปลาไหล แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ปลาไหล ก็ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ปลาช่อน ครับ มาชั่งดูกันเลยครับผม นี่ผมเอาใส่ถุงนะ ไม่นั้นมันชั่งไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กิโล 3 ขีดนะครับ 1 กิโล 3 ขีดนะครับผม ใหญ่นะครับ